มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star บทที่ สี่สิบสี่ น่าประทับใจ ชายในชุดเกราะสีม่วงจ้องมองไปที่สมาชิกคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเผ่าพันธุ์อื่นๆ พลันพูดขึ้นว่า ทุกอย่างเป็นไปตามกฎเกณฑ์ในเมื่อเขาบรรลุข้อกำหนดทั้งหมดแล้ว เราก็ควรยอมรับในตัวเขา ถูกต้อง ผมเห็นด้วย ใช่แล้ว ผมก็เห็นด้วย นักรบจำนวนมากเห็นด้วย พันธมิตรมหาสหภาพยอมรับแต่นักรบผู้สมบูรณ์ที่แท้จริงเท่านั้น หากใครสามารถพึ่งพาสมบัติหรือเทคนิคพิเศษในการสังหารตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิขั้นแรก มันก็ยังคงพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขา อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากังวลก็คือ อาจเป็นอารักขาของเขาที่เป็นผู้สังหารจักรพรรดิคนนั้นก็ได้ และอารักขาของเขาคนนั้นก็ไม่ได้ลงทะเบียนอยู่ในระบบกองทัพ ดังนั้นกองทัพจะถือว่าหลัวเฟิงเป็นผู้ลงมือทั้งหมด สิ่งมีชีวิตตัวสีเขียวหยกพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูขึงขัง นั่นเป็นเหตุผลที่ผมขอดูคลิปที่ถูกบันทึกไว้ เพราะภาพจะช่วยพิสูจน์ทุกอย่างเอง อัศวินเย่เจิ้น ท่านนำคลิปออกมาเถอะ นักรบหลายคนมองไปยังชายร่างใหญ่ในชุดเกราะสีม่วง การดูคลิปของเขาอยู่นอกเหนืออำนาจของผม มนุษย์ในชุดเกราะสีม่วงกล่าว ขนาดตัวผมเองยังไม่มีโอกาสได้ดูเลยแม้แต่น้อย ทำไมล่ะ มันเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง ต้องขอโทษทุกท่านจริงๆ ผมได้ขอจากระบบกองทัพแล้ว แต่อำนาจของผมไม่สูงพอจึงไม่มีสิทธิ์ดูคลิปดังกล่าวได้เลย อะไรกัน หลัวเฟิงไม่ใช่อัศวินเลยด้วยซ้ำ ทำไมคลิปวิดีโอของเขาถึงได้เป็นความลับขนาดนี้ ห้องโถงที่เงียบสงบแต่เดิมมีนักรบกว่าร้อยคนเริ่มโต้เถียงกันทันที เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของพวกเขา ขณะที่ชายในชุดเกราะสีม่วงกล่าวว่าบางทีนี่อาจเป็นคำสั่งโดยตรงจากผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลในจักรวาลปฐมภูมิก็เป็นได้ ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบทันที นักรบกว่าหนึ่งร้อยคนต่างนิ่งงัน พวกเขาแลกเปลี่ยนสายตาซึ่งกันและกัน ขณะที่ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พันธมิตรมหาสหภาพเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังมีนักรบเผ่าพันธุ์อื่นๆมากมายเป็นสมาชิกโดยมีเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นผู้นำและผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลในจักรวาลยุคแรกเป็นหนึ่งในสามของผู้ที่แข็งแกร่งและมีอิทธิพลมากที่สุดของมนุษยชาติ อิทธิพลและอำนาจของเขาในพันธมิตรมหาสหภาพสามารถจินตนาการได้เท่านั้น และสำหรับสิทธิ์ในการเข้าถึงคลิปวิดีโอกระทั่งระดับอัศวินที่อยู่ในยุคปัจจุบันยังไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลยระดับอำนาจของเขานั้นสูงมากตราบใดที่เขาเป็นผู้สั่งการในบรรดาสมาชิกในพันธมิตรอาจมีไม่ถึงสามคนที่สามารถเห็นคลิปนั้นได้ พวกคุณจะคัดค้านการรับหลัวเฟิงเข้ามาหรือไม่ บุรุษร่างใหญ่ในชุดเกราะสีม่วงมองไปยังคนอื่นๆขณะกล่าว พวกเราไม่มีข้อคัดค้านอะไร พวกผมก็ไม่คัดค้าน ผมด้วย พวกเขาทั้งหมดพยักหน้าอย่างรวดเร็วไม่มีใครนึกถึงคลิปนั้นอีกเลยเนื่องจากทุกคนเห็นด้วยถ้างั้นผมจะจัดทีมออกไปเชิญหลัวเฟิงเข้าสู่พันธมิตรอย่างเป็นทางการ ชายร่างใหญ่พยักหน้าและหายตัวไป ส่วนคนอื่นๆก็เริ่มหายไปเช่นกัน พริบตาที่นั่งทั้งหนึ่งร้อยแปดที่นั่งก็เหลือแต่ความว่างเปล่า ขณะเดียวกัน ในทวีปหลักหยันจี้ โจมตีและทำลายทุกอย่าง ซิวิก้ากัดฟันแน่น กรงขังทั้งหกด้านยิงแสงเลเซอร์สีขาวออกมาเป็นจำนวนมากลำแสงมากกว่าหนึ่งร้อยสายกำลังทำลายทุกสิ่งในพื้นที่นี้ทั้งหมด หินและโลหะที่ทนทานถูกทำลายทันที ไม่มีสิ่งใดรอดพ้นจากการทำลายของเลเซอร์เหล่านี้ มีเพียงไม่กี่อย่างที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไร แสงเลเซอร์ยิงไปที่ก้อนหินที่เป็นร่างแปลงของเผ่าโมซา มันมีพลังงานในระดับที่มากกว่าการโจมตีรวมกันของผู้ครองดาวสิบเท่าและร่างกายของเผ่าโมซาอยู่ในระดับผู้ครองดาวขั้นสุดเท่านั้น ก้อนหินแตกกระจายกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเจ็ดชิ้นด้วยกัน แย่แล้ว เรากำลังจะถูกเจอตัวแล้ว โจมตีต่อไปทำลายทุกอย่างอย่าให้เหลือ ซิวิก้าเริ่มตรวจสอบข้อมูลอย่างชัดเจนในกรงขังหกเหลี่ยมของเขา จักรพรรดิจิ๋วเจี้ยน ซิวิก้าสื่อสารผ่านกระแสจิต หืม ดวงตาที่เย็นชาภายใต้หน้ากากจับจ้องมาที่เขา ผมอยากจะรบกวนให้คุณช่วยไปรับจักรพรรดิเนโครแมนเซอร์ให้ผมที ซิวิก้ากล่าวอย่างจริงจัง ก่อนหน้าที่จักรพรรดิเหยเหนียวจะมาส่งข่าว ผมขอให้จักรพรรดิเนโครแมนเซอร์มาพบพวกเรา คิดว่าเขาน่าจะเดินทางผ่านดินแดนศักดิ์สิทธิ์และน่าจะ teleport มาถึงทวีปหลักหยันจี้แห่งนี้แล้ว นี่เป็นพิกัดของเขา ได้ จักรพรรดิจิ๋วเจี้ยนหายวับไปในอวกาศ ซิวิก้ารู้สึกไม่พอใจอยู่ภายใน เราคิดว่าเหยเหนียวในฐานะที่เขาเป็นจักรพรรดิขั้นสุด ไม่มีทางที่เขาจะได้รับข้อมูลผิดพลาดมาแน่นอน บางทีเขาน่าจะบอกพวกเราช้าไป เราได้บอกเนโครแมนเซอร์ให้มาที่นี่แล้วด้วย ถ้าเขามาที่นี่เราจะทำยังไงดี ก่อนหน้านี้ซิวิก้าได้ติดต่อให้จักรพรรดิเนโครแมนเซอร์มาช่วยเพิ่มอีก แต่นึกไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ หากให้ตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิขั้นสุด teleport ผ่านดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาถึงที่นี่แล้วบอกให้เขากลับไปมือเปล่า เขาจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องให้ของขวัญบางอย่างเพื่อเป็นการตอบแทน หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ฟิว ภาพเงาของชายสองคนปรากฏขึ้นมันคือจักรพรรดิจิ๋วเจี้ยนและจักรพรรดิเนโครแมนเซอร์ผู้มีดวงตาหนึ่งพันดวงตามร่างกาย พลังงานไร้ลักษณ์ที่แผ่ออกมาทำให้ซิวิก้ารู้สึกกดดัน แม้แต่เหยเหนียวยังรู้สึกตกใจเช่นกัน ทั้งสองเป็นจักรพรรดิขั้นสูงสุดทว่าความแตกต่างของระดับพลังนั้นมีมากยิ่ง จักรพรรดิเนโครแมนเซอร์ชนเผ่าพันเนตรนั้นมีพลังจิตที่แข็งแกร่ง มีจักรพรรดิมากมายที่เสียชีวิตภายใต้เงื้อมมือของเขา ตำแหน่งและสถานะของเขาจึงสูงขึ้นเป็นธรรมชาติ เจ้าจักรพรรดิปีกเงินอะไรนั่นมันอยู่ที่ไหนล่ะ เสียงของเขาดังขึ้น อ่ะเออคือ ซิวิก้าพูดอะไรไม่ออก ครืน ครืน ทันใดนั้น อวกาศเกิดความผันผวน จักรพรรดิจิ๋วเจี้ยนและจักรพรรดิเหยเหนียวสัมผัสได้ถึงความผันผวนที่เกิดขึ้นในอวกาศ มันเป็นระลอกคลื่นที่คุ้นเคย สำหรับสองคนที่สามารถใช้เทคนิค teleport พวกเขาสรุปได้ในทันทีว่า มีนักรบคนหนึ่ง teleport เข้ามา มีใครไม่รู้ teleport เข้ามา เหยเหนียวพูดอย่างเย็นชา ผมจะช่วยปิดกั้นพื้นที่รอบๆนี้เอาไว้ทั้งหมด จักรพรรดิเหยเหนียวที่ยืนดูอยู่มาโดยตลอด เขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยอยู่ภายใน จึงได้ยื่นมือเข้าช่วยในครั้งนี้ เนื่องจากเขาได้รับอัญมณีสีครามมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านยูนิตมาแล้ว เขาได้รวบรวมพลังงานอมตะของเขาไว้นานแล้ว จากนั้นเขาก็เปิดใช้งานมันโดยเปลี่ยนให้กลายเป็นเส้นใยพลังงานอมตะจำนวนนับไม่ถ้วน ถักทอเข้าด้วยกันเป็นใยแมงมุมและปิดกั้นพื้นที่ประมาณ สามสิบ ล้านกิโลเมตรเอาไว้ทั้งหมด จักรพรรดิปีกเงินอยู่ที่นั่น ด้วยกรงขังหกด้าน ซิวิก้าตรวจพบเขาได้อย่างง่ายดาย มิหนำซ้ำกรงขังนี้ยังกักขังเป้าหมายไว้ถึงสองเป้าหมายอีกด้วย ซิวิก้ารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ข้างๆเขาคือตัวตนอมตะที่เคยมาช่วยชีวิตพาเขา teleport หนีไปเมื่อครั้งล่าสุดที่ผ่านมา จักรพรรดิดวงดาวแห่งภาพมายา นั่นมันจักรพรรดิดวงดาวแห่งภาพมายาจากค่ายมนุษย์ ไปเร็วอย่าให้พวกมันหนีไปได้ จิ๋วเจี้ยนและเนโครแมนเซอร์เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ขณะที่ซิวิก้าก็ตื่นเต้นเช่นกัน ซิวิก้าใช้กรงขังหกเหลี่ยมของเจ้าคอยสกัดพวกมันเอาไว้ มันจะช่วยทำให้พวกมัน teleport หนีไปไหนไม่ได้ พวกมันจะบินหนีได้เท่านั้น และด้วยแสงเลเซอร์ของกรงขังหกเหลี่ยมจะทำให้พวกมันบินได้ไม่เร็วพอ ภายในระยะทางไม่กี่ล้านกิโลเมตร เราจะสามารถจับพวกมันได้อย่างง่ายดาย จักรพรรดิจิ๋วเจี้ยนดูตื่นเต้นมาก เขาคาดหวังรางวัลเอาไว้สูงจากภารกิจในครั้งนี้ เข้าใจแล้ว ซิวิก้าดูตื่นเต้นเช่นกัน ขณะที่เหยเหนียวที่ยืนอยู่ข้างๆได้ควบคุมเทคนิคการปิดกั้นพื้นที่เข้าช่วยด้วยอีกทาง ซิวิก้าข้าช่วยเจ้าแล้ว ต่อไปไม่ถือว่าเราติดค้างกัน ฮ่าฮ่า ขอบคุณมากจักรพรรดิเหยเหนียว ซิวิก้าส่งเสียงตอบ เขารู้สึกยินดีอยู่ภายใน ก่อนหน้านี้จักรพรรดิจิ๋วเจี้ยนได้ปลดปล่อยพลังงานอมตะของเขาออกมาเพื่อตรวจสอบพื้นที่ ต่อมาเขาต้องไปหาเนโครแมนเซอร์ และด้วยเหตุนั้นหากจะให้จิ๋วเจี้ยนปลดปล่อยพลังงานอมตะได้อีกครั้งมันต้องใช้เวลารวบรวมพลังงานพอสมควร อย่างไรก็ตามเหยเหนียวอยู่ที่นั่นตลอดเวลาและยังมีพลังอยู่เต็มเปี่ยม ดังนั้นเขาจึงสามารถปลดปล่อยพลังได้เร็วกว่า จักรพรรดิปีกเงิน ดูท่าเราจะเจอปัญหาหนักซะแล้ว จักรพรรดิภาพมายายิ้มอย่างอ่อนโยน เสียงของเธอดังก้องอยู่ในจิตใจของสัตว์ประหลาดเขาทอง ช่วงเวลาที่เธอ teleport มาที่นี่ พื้นที่ถูกปิดกั้นโดยสมบูรณ์ทำให้เธอไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกไปได้ ฮ่าฮ่า ไม่ใช่ปัญหา ถึงเราจะไม่สามารถ teleport หนีออกไปได้ แต่พวกมันก็ teleport ไม่ได้เช่นกัน สัตว์ประหลาดเขาทองสื่อสารผ่านพลังจิต คุณมาอยู่บนกรงเล็บของผม พวกมันตามเราไม่ทันแน่นอน ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับความเร็วในตำนานของเธอมาก่อน งั้นก็ให้เป็นหน้าที่เธอละกัน จักรพรรดิภาพมายายิ้มเธอกระพือปีกและบินไปอยู่บนเกล็ดตรงกรงเล็บของสัตว์ประหลาดเขาทอง พลังงานอมตะห่อหุ้มร่างของเธอกับเกล็ดเอาไว้อย่างแน่นหนา ไปละนะ สัตว์ประหลาดกระพือปีกและปลดปล่อยเทคนิคแสงโค้ง เทคนิคขั้นที่หนึ่งของมิติสมบูรณ์ พวกเขากลายเป็นลำแสงทะยานออกไปด้วยความรวดเร็วปานสายฟ้า ทิ้งภาพติดตาไว้เบื้องหลัง ครืนครืน เส้นใยสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วนพันรอบตัวสัตว์ประหลาดเขาทองเอาไว้ แม้ว่ามันจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับเส้นใยสีม่วงของเก้าอาณาจักรเทพสมบูรณ์ทว่ามันมีจำนวนมากกว่ามาก ถึงมันจะหยุดสัตว์ประหลาดเขาทองเอาไว้ไม่ได้ แต่มันก็ทำให้ช้าลงได้ ไม่ได้การแล้วแบบนี้ ความเร็วของสัตว์ประหลาดเขาทองลดลงเป็นอย่างมาก ขณะที่เนโครแมนเซอร์จิ๋วเจี้ยนและซิวิก้าที่กำลังไล่ตามอยู่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จักรพรรดิเหยเหนียวเองก็บินมาชมการแสดงนี้เช่นกัน ฮ่าฮ่าจักรพรรดิปีกเงินครั้งนี้แกหนีไม่พ้นแน่ สัตว์ประหลาดเขาทองมองย้อนกลับไปจากระยะทางหลายแสนกิโลเมตรมันสามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดาย มีจุดเล็กๆสี่จุดที่กำลังบินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉับ สัตว์ประหลาดเขาทองตวัดปีกฟันฉับไปในอากาศ ทำให้มิติในอวกาศเกิดรอยแยกขนาดใหญ่ มันพุ่งตัวเข้าไปในนั้นทันที ทว่าพลังงานอมตะของเหยเหนียวเองก็ยังคงปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมดเอาไว้ เนโครแมนเซอร์จิ๋วเจี้ยนซิวิก้าและเหยเหนียวบินเข้าไปในรอยแยกมิติเช่นกัน อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่ากระแสอวกาศที่ปั่นป่วนภายในทำให้ความเร็วของพวกเขาลดลงไปมาก รวมไปถึงเศษซากอวกาศนับไม่ถ้วนที่มีอยู่รอบๆและไม่มีทางที่จะกำจัดพวกมันทั้งหมดได้ การบินของพวกเขาได้รับผลกระทบอย่างมาก โฮ สัตว์ประหลาดเขาทองส่งเสียงคำรามอย่างมีความสุข มันกระพือปีกอย่างรวดเร็ว ฟิว มันทะยานร่างบินหายวับออกไปราวกับภูตผี นี่มันไม่ได้รับผลกระทบจากการไหลของกระแสอวกาศที่บ้าคลั่งภายในนี้งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ จักรพรรดิเหยเหนียวที่สงบนิ่งมานาน เผยสีหน้าที่ดูตกใจ ขณะที่จักรพรรดิอีกสองคนก็ตกใจเช่นกัน พวกเขาไม่รู้ว่าปีกแห่งฉีวู่มีพลังงานอวกาศของตัวเอง นอกจากนี้การปลดปล่อยรูปแบบที่สองของมันจะทำให้สัตว์ประหลาดสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของอวกาศรอบตัวมันได้ และตอนนี้แค่เพียงรูปแบบแรกเท่านั้น แม้ว่ามันจะไม่สามารถควบคุมความปั่นป่วนของอวกาศได้ แต่ก็ยังสามารถบินเข้าไปข้างในได้อย่างง่ายดาย ไม่ได้รับผลกระทบเลยแม้แต่น้อย ราวกับปลาที่แหวกว่ายในกระแสน้ำ มันกระพือปีกสีเงินทะยานร่างบินไปด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัว ถึงแม้กรงขังหกเหลี่ยมจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ประหลาดเขาทอง ทว่าความปั่นป่วนของอวกาศก็ส่งผลกระทบต่อซิวิก้าและพรรคพวกของเขาเช่นกัน โดยเฉพาะซิวิก้านั้นได้รับผลกระทบมากที่สุด เขาเฝ้ามองภาพของสัตว์ประหลาดเขาทองกำลังบินห่างออกไปเรื่อยๆในส่วนลึกของความปั่นป่วนในอวกาศ จนกระทั่งทะลวงออกจากแนวป้องกันของจักรพรรดิเหยเหนียวไปได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นพวกเขาก็ teleport หายวับไป บ้าบอที่สุด ซิวิก้าคร่ำครวญด้วยความไม่เต็มใจ จักรพรรดิคนอื่นๆทั้งหมดหยุดและนิ่งงัน แม้กระทั่งจักรพรรดิเหยเหนียวยังอุทานออกมาว่า น่าประทับใจ จบบทที่ สี่สิบสี่ เนื่องจากช่องไม่สามารถเปิดสร้างรายได้จากทาง YouTube ได้ หากใครสามารถช่วยสนับสนุนสารอาหารเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ช่องทางอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ